ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเบสลี่แฟมิลี่เลยครับกับเดือนกุมภาพันธ์วันนี้ครับเป็นคลิปแรกของเดือนเลยครับเรามาอัปเดตข่าวสารของวงการฟุตบอลไทยเลยครับโดยก่อนอื่นเลยครับต้องขอความร่วมมือทุกคนกันหน่อยเลยครับใครที่เข้ามาดูเลยครับช่วยกันกดติดตามให้กันหน่อยเลยครับขยับก้าวไกล สองหมื่น ผู้ติดตามให้มากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า นี้แหละครับประเด็นเริ่มต้นวันนี้ครับเราขอเปิดวันที่ทางฝั่งของทางด้านเดอะแรบบิทครับล่าสุดเลยครับได้ประกาศเปิดตัวกุนซือคนใหม่วัย สี่สิบสาม ปีครับสัญชาติอังกฤษเข้ามานั่งเฮดโค้ชคนใหม่เลยครับอย่างเป็นทางการเลยครับโดยทางฝั่งของ บีจี ปทุมนั้นครับทีมในศึกบอลรีโวทรีครับได้ทำการเปิดตัวเฮดโค้ชอย่างทางด้านแอนโธนี ฮัดสันเลยครับกุนซือระดับยูฟ่าโปรไลเซนเลยครับรับหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่อย่างเป็นทางการเลยครับโดยซึ่งสำหรับทางฝั่งของแอนโธนี ฮัดสันนั้นครับได้ผ่านการคุมทีมชาติสหรัฐอเมริกาทีมชาติบาห์เรนทีมชาตินิวซีแลนด์มาแล้วครับและผลงานล่าสุดนั้นครับได้คุมทีมอย่างทางด้านอัลอาราบีเอสซีเลยครับสโมสรในลีกของกาตาร์และก็ได้แยกทางกันในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเลยครับซึ่งสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปครับที่แอนโธนี ฮัดสันจะคุมทีมนั้นครับก็คือ บี จี ครับจะเปิดสนาม บี จี สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของสโมสรตรังกาโน เอฟซี ครับทีมในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนเลยครับในวันพุธที่ห้ากุมภาพันธ์นี้ครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปเลยครับข่าวถัดไปครับเราต่อที่ทางฝั่งของบุรีรัมย์กันบ้างเลยครับอย่างทางฝั่งของออสมานลอสเลยครับกุนซือใหญ่ของบุรีรัมย์ออกมาสุดเซ็งเลยครับเมื่อทางฝั่งของทีมนั้นครับพลาดเยอะครับทำพ่ายต่อการท่าเรือสี่ขาบ้านเลยแหละครับโดยเราย้อนกลับไปกันที่ความเคลื่อนไหวกันหน่อยครับหลังเกมในฟุตบอลรีโวทลีกนะครับเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์เลยครับที่ทางฝั่งของบุรีรัมย์เปิดบ้านพ่ายต่อการท่าเรือสี่ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่งผลให้ทางฝั่งของบุรีรัมย์นั้นครับยังคงมีห้าสิบเอ็ดคะแนนเลยครับแต่ก็ยังครองจ่าฝูงลีกต่อไปนั่นเองเลยครับและซึ่งในขณะที่ล่าสุดเลยครับหลังจบเกมดังกล่าวครับทางฝั่งของออสมันรอสครับหัวหน้าผู้สอนของบุรีรัมย์ก็ได้ออกมาเปิดใจกับผู้สื่อข่าวเลยครับว่าก่อนอื่นต้องขอโทษแฟนบอลที่ทำให้ผิดหวังและทำให้เสียใจที่เราไม่สามารถชนะในวันนี้ซึ่งวันนี้ครับแฟนบอลเข้าสนามมาเยอะมากมันเป็นการเริ่มต้นเดือนที่ค่อนข้างหนักของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและเป็นอีกหนึ่งเกมที่ทีมของเราพยายามที่จะบุกทำประตูแต่โชคไม่ดีที่คู่แข่งเขามารอให้เราผิดพลาดพอเรามาเสียลูกตั้งเตะทำให้เราพลาดเสียประตูไปมันก็เป็นเรื่องยากมากที่เราจะยิงประตูคืนพอเราเร่งรีบกันไปครับมันก็ทำให้เราเสียบอลง่ายขึ้นวันนี้ทีมของเราออกบอลผิดพลาดเยอะการตัดสินใจในการเล่นก็ผิดพลาดเยอะจังหวะจัดแจงที่เราควรได้ประตูก็ผิดพลาดไปแต่ถ้าเราครับยิงได้จากจังหวะสร้างสรรค์เกมครับเราอาจจะตีเสมอได้และก็เป็นผู้ชนะได้เราต้องลืมเกมนี้ไปและไปโฟกัสกับเกมในอีกสี่วันข้างหน้าเป็นเกมช้อปปี้คัพแน่นอนมันดีกับทีมเพราะนักเตะทุกคนลงไปสู้ด้วยใจมันก็ดีต่อเทคนิคของทีมเราก็พยายามที่จะเปลี่ยนตัวผู้เล่นมาเล่นเกมรุกแต่สุดท้ายเราก็ยิงประตูไม่ได้ สุดท้ายครับฟุตบอลมันก็อยู่ที่ผลการแข่งขันเกมหน้าครับขอให้แฟนบอลครับเข้ามาสนามให้เหมือนเกมนี้ครับถึงแม้ว่าเราจะแพ้เกมแรกในบ้านในบอลลีกก็อยากขอให้ทุกคนครับเข้ามาช่วยกำลังใจพวกเราเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายในรายการของ Shopee Cup นั่นเองแหละครับโดยเราย้ำกันอีกครั้งเลยครับใครที่เป็นแฟนบอลของบุรีรัมย์ครับสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปเลยครับที่บุรีรัมย์จะมีคิวลงทำศึกในรายการของ Shopee Cup สองพันยี่สิบสี่ เลยครับรอบเป็นกลุ่มนัดสุดท้ายครับรับการมาเยือนของสโมสรอย่างทางด้านกัวลาลัมเปอร์ เอฟ ซี ครับในวันพฤหัสบดีที่ หก กุมภาพันธ์นี้ครับในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งณสนามของบุรีรัมย์สเตเดียมหรือช้างอารีนานั่นเองแหละครับจากนั้นเรายังอยู่กันที่ต่อทางฝั่งของบุรีรัมย์ครับอย่างเพจลุงเนวินเลยครับล่าสุดเลยครับมีการเปิดเผยออกมาแล้วครับหลังเปิดบ้านพ่ายต่อทางฝั่งของการท่าเรือ เอฟ ซีครับแบบพลิกความคาดหมายหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับจากประตูชัยของทางด้านชินวัฒน์วงชัยเลยครับในนาทีที่ ยี่สิบห้า เลยครับซึ่งในทางนี้ครับอย่างที่บอกไปครับว่าทำให้ทางฝั่งของแชมป์เก่าบุรีรัมย์นั้นครับแพ้เป็นนัดที่สองครับในฤดูกาลนี้ครับมีอยู่ ห้าสิบเอ็ด คะแนนเท่าเดิมแต่ก็ยังครองตำแหน่งจ่าฝูงบนตารางคะแนนครับต่อไปครับที่มี ห้าสิบเอ็ด คะแนนเท่าเดิมครับแต่ยังนำห่างอันดับที่สองอย่างแบงคอกที่ชนะนครราชสีมาครับสองประตูต่อหนึ่งอยู่แปดแต้มด้วยกันแหละครับและซึ่งในก่อนเกมครับเราย้อนไปกันหน่อยเลยครับอย่างที่คุณเนวิน ชิดชอบประกาศออกไปเลยครับว่าในเลกแรกครับบุกไปเยือนท่าเรือทำได้แค่เสมอ ศูนย์ศูนย์ วันนี้ครับเจอกันเลกที่สองของช้างอารีนาต้องชนะและเก็บสามแต้มไม่ได้เพื่อความสุขของแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและเพื่อเป้าหมายแรกของเราเราต้องการชัยชนะวันนี้เป็นอย่างมากครับเพื่อเป็นกำลังใจครับให้กับตัวเองที่ต้องทำศึกหนักตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์และทุกนัดครับมีความหมายกับเส้นทางสู่อนาคตของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแต่หลังจากนั้นครับทางฝั่งของบุรีรัมย์ครับก็เปิดบ้านแพ้เลยเลยครับให้กับการท่าเรือ เอฟ ซี ซึ่งโดยล่าสุดเลยครับทางฝั่งของเนวิน ชิดชอบก็ได้ออกมาโพสต์สั้นๆเลยครับผ่านเพจของลุงเนวินว่าทำดีที่สุดเลยครับสู้เต็มที่แล้วทบทวนเกมนี้มองไปเกมหน้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแฮชแท็กสู้กันต่อไปนั่นเองเลยครับประเด็นข่าวสารที่สี่ครับเราอยากฟังความข้างเดียวครับมากันที่บทสัมภาษณ์หลังเกมกันหน่อยครับของทางฝั่งกุนซือสิงห์เจ้าท่าครับออกมาขอบคุณเลยครับความทุ่มเทของนักเตะครับหลังสามารถบุกไปเก็บชัยชนะได้ถึงถิ่นปราสาทสายฟ้าเลยเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์นั้นครับรักษาการโบนัสผู้สอนของการท่าเรือ เอฟ ซีได้ออกมาเปิดใจเลยครับหลังเกมที่บุกไปชนะบุรีรัมย์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในศึกซุปเปอร์บิ๊กแมตช์นัดที่ ยี่สิบ เลยครับเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเลยครับและซึ่งโดยล่าสุดเลยครับทางฝั่งของโค้ชโชคนั้นครับก็ได้ออกมาเปิดใจกับผู้สื่อข่าวเลยครับว่าก่อนอื่นต้องขอบคุณนักเตะทั้งหมดที่ให้ความทุ่มเทในเกมนี้ครับได้เห็นถึงความมุ่งมั่นตรงนี้เป็นจุดสำคัญของฟุตบอลครับซึ่งพวกเราคุยกันไว้ตั้งแต่ก่อนมาแล้วครับว่าน้องๆก็ทำได้ดีและก็เทคนิคต่างๆก็สามารถทำได้ดีแล้วก็โชคดีเลยครับแต่ละลูกของบุรีรัมย์ต้องบอกว่าอันตรายทั้งนั้นครับก็ถือว่าได้เจอกับทีมใหญ่ที่ยกระดับมาตรฐานของลีกตรงนี้ไปเป็นสิ่งที่ดี อยากขอบคุณแฟนบอลทุกคนเลยครับหรือแฟนบอลการท่าเรือเลยครับที่เดินทางเข้ามาเชียร์ขอให้เดินทางกลับโดยปลอดภัยเลยครับที่เชียร์กันอยู่ทางบ้านที่คอยส่งกำลังใจกันมาครับพวกเราก็ดีใจเลยครับในเกมนี้ต้องขอบคุณน้องๆมากๆเลยครับซึ่งสำหรับใครที่เป็นแฟนบอลของการท่าเรือ เอฟซีอีกเลยครับนัดต่อไปก็จะลงเล่นในศึกฟุตบอลรีโวคัพเลยครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเลยครับโดยจะบุกไปเยือนทีมจากไทยลีกสองเลยครับอย่างชลบุรี เอฟซีครับที่สนามชลบุรีเดกิสเตเดียมเลยครับในวันพุธที่ ห้า กุมภาพันธ์นี้ครับในเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงเป็นต้นไปเลยครับจากนั้นครับผมขอปิดท้ายที่ทางฝั่งของแบ็คขวาของเมืองทองกันหน่อยครับเล่นได้ดีมากเลยครับทางฝั่งของคริสตองโดในเกมนี้ครับออกมาเปิดใจเช่นกันเลยครับหลังช่วยทีมต้นสกัดบุกไปแซงชนะสุโขทัยสี่ครับสามประตูต่อหนึ่งในศึกบอลไทยลีกนาทียี่สิบเมื่อวันที่ผ่านมาครับที่สนามทะเลหลวงสเตเดียมเลยครับโดยซึ่งเกมนี้ครับทางฝั่งของเจ้าถิ่นอย่างค้าคาไฟครับได้ประตูนำเร็วไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ลูกยิงไกลเลยเลยครับจากเจ้าจอห์นบาโจหลังจากนั้นครับทีมเยือนอย่างเมืองทองครับก็มายิงแซงสามประตูรวดจากคริสซองโดเลยครับนาทีที่สามสิบแปดเมวินโรลิเซนครับยิงอีกแล้วครับนาทีที่สี่สิบห้าบวกสามและปิดท้ายด้วยทางฝั่งของเจ้าซีโฟเลยครับคัดคณะคำยกนาทีที่เจ็ดสิบสี่ครับทำให้ทางฝั่งของเมืองทองเก็บชนะได้สองเกมติดต่อกันครับส่วนภาพรวมครับแข่งไปสิบเก้านัดครับมีสามสิบสองคะแนนหลังอันดับที่สี่ของตารางล่าสุดและตามหลังอันดับที่สามอย่างการท่าเรือ เอฟซีครับอยู่หนึ่งคะแนนเท่านั้นแหละครับแต่ซึ่งอย่างไรก็ตามครับหลังจบเกมดังกล่าวครับทางฝั่งของคริสตองนั้นครับที่คว้า Man of the Match ในเกมนี้ไปครอบครองครับได้ออกมาเปิดใจเลยครับว่าดีใจครับที่เราสามารถเก็บสามแต้มได้ทุกคนครับช่วยกันทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีเลยครับตอนนี้เรามีโอกาสครับที่จะไปอยู่บนหัวตารางก็ดีใจมากๆช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่ดีสำหรับพวกเราทุกคนเลยครับและทุกคนก็มีโอกาสได้เล่นลงสนามกันแทบทุกคนรวมถึงยังได้ช่วยทีมครับจากการลงแข่งขันบอลลีกและบอลถ้วยถือเป็นเรื่องที่ดีเลยครับที่ทุกคนสามารถช่วยกันทำหน้าที่ได้ดีต้องขอขอบคุณแฟนบอลเลยครับที่เข้ามาเชียร์พวกเราครับถึงสุโขทัยก็มากันเยอะมากครับและก็ต้องขอเชิญชวนแฟนบอลเลยครับที่เข้ามาเชียร์พวกเราที่สนามกันด้วยนะครับซึ่งสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของเมืองทองนั้นครับก็จะเปิดบ้านแก้แค้นเลยครับรับการมาเยือนของสิงห์เชียงรายครับในศึกไทยลีกหนึ่งครับในนัดที่ยี่สิบเอ็ดในวันเสาร์ที่แปดกุมภาพันธ์นี้ครับเวลา สิบแปดนาฬิกาที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ